สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและนานักตกปลาทุกท่านนะครับ เจอกับผม S-Fishing นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูหมายนะครับ เลาะหาตกปลานะครับ ไม่ได้ตกตั้งหลายวันนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับวันนี้ฝนตก ตกแทบทุกวันนะครับ วันนี้ก็ไปเลาะแถวแม่น้ำนะครับ แถวอ่างนะครับ ก็ไม่มีที่ลงนะครับ ก็ไม่พ้นหมายเดิมนะครับ ที่หาตกชิงหลิวนะครับ ก็เป็นหมายค่าขยะแตะนะครับ แต่เนื่องจากที่ไม่ได้มาหลายอาทิตย์นะครับ นะสภาพเราจะให้ดูนะครับ แตกต่างจากที่ผมลงไปหรือเปล่านะครับ นี่ครับหมายเดิมนะครับ หมายเดิมหมายค่าขยะแตะนะครับ แต่ก็มีรอยนาๆนะครับท่านหนึ่งก็มาตกเหมือนกันนะครับ ก็มีรอยพงพลาสติก ก็มีรอยเหยื่อมีถุงนะครับ ก็ไม่ว่ากัน นะ นี่ก็ เป็นหมายที่ผม เจาะเพิ่มนะครับ ตามจริงมันจะเจาะทะลุตรงนี้เลยครับ แต่ว่าด้วยน้ำมานะครับ ผมไม่ได้มานานแล้วนะครับ รอยน้ำขึ้นยัน ตรงที่ผมนั่งนะครับ บริเวณนี้เลยนะครับ ดูนะครับ นี่กวาดไปหมดเลยนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมทำนะก็ ให้ลงให้ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นพวกผักตกเต็มหมดเลยนะครับผักตกชวาเต็มหมดเลย นะครับตอนนี้น้ำมาแรงนะครับ เพราะว่าน้ำขึ้นยันนู่นเลยนะครับริมตลิ่งตรงนู้นนะครับ คราวนี้มันก็ซัดไปหมดเพราะว่าช่วงที่แล้ว 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะฝนตกชุมมากนะครับ ตกแทบทุกวันเลยนะครับ ตอนนี้ก็หมายเปิดโล่งหมดเลยนะครับ นะ ก็เลยวันนี้จะมาอ่อยนะครับ จะมาทิ้ง เหยื่อไว้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวนะครับ มาทิ้งเหยื่อเลยนะครับ แล้วก็อีกสัก 2-3 วันนะครับ เรามาดูกันว่าจะมีตัวเข้าหรือไม่นะครับ เหยื่อนะครับ ก็จะเป็นลำนะครับ ผสมกับ กล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับ ผมก็จะนะใส่ตะแกรงผ้าเป็นมุ้งนะครับ มุ้งขาดนะครับ แบบนี้แล้วก็จะเจาะทำเป็นรูนะครับ เพื่อให้เหยื่อมันแตกแล้วก็ปลาสามารถเข้าไปกินได้ แต่ไม่เจาะก็ได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นรูอยู่แล้วนะครับปลาก็จะนะตอดกินได้นะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ก็ ผูกเชือกติดกับ เหยื่ออ่อยกันนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะโยนไป กลางๆนะครับ นะไม่ให้ไกลจากฝั่งเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า จะเล่น คันชิงหลิวสักประมาณ3 3 9อะไรวันนี้นะครับ นะไม่เล่นไกลมากนะครับ ส่วนเหยื่อที่เราปั้นไว้นะครับนะก็ไม่ต้องให้มันแน่นมากนะครับนะแต่ก็เหนียวพอสมควรนะครับเพราะว่าเราใส่กล้วยเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็น้ำก็ไหลอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็โยนไปเลยนะครับโยนไป กลางๆนะตรงที่เราจะตกนะครับ ให้อยู่ในบริเวณที่ เราสมายไว้นะครับ ช่องเล็กนะครับต้องกินปลาเล็กนะครับ <laughs> ให้มันอยู่ในบริเวณที่เราจะตกนั่นเองนะครับซ้ายขวา ใกล้ๆหน่อยนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือเราก็จะนี่ก็สุดท้ายเพื่อจะให้มันเหยื่อไม่ต้องลอยไปไหนนะครับ ให้มันดึงปลาอยู่ในจุดที่เรากำหนดนั่นเองนะครับ โอเคครับก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรา สัก 2-3 วันนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูนะครับว่าจะมีปลาเข้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับวันที่3นะครับ นะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มาอ่อยเหยื่อไว้นะครับที่หมายเดิมนะครับหมายเดิมนะครับหมายค่าขยะแตะนะครับ ก็เซ็ตอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับเช็คเรียบร้อยนะครับก็มีปลาเข้านะครับ แต่ไม่รู้มีปลาอะไรนะเพราะว่าเห็นมันขึ้นนะครับ ไปติดตามชมครับว่า จะเป็นยังไงนะครับจะมีปลาเข้า จริงที่ผมพูดหรือไม่นะครับจะได้ตัว นะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมหรือเปล่านะครับ ไปครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ นั่งมาได้ชั่วโมงกว่าเนาะ ปลาก็ไม่เล่นเลยนะครับ ไม่มีปลาเข้านะครับ แต่ก็ว่าด้านข้างเนี่ยมีปลากระดีนะครับ พวกปลาช่อนยังขึ้นเล่นอยู่ครับแต่ไม่ใช่เป็นพวกปลา กินพืชนะครับ ก็เงียบนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนแผนนะครับลองตกหน้าดินดูนะครับ อย่างที่คลิปที่แล้วอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับมันจะมี พวกป่าบัวนะครับ ป่าบัว แต่ก่อนอื่นเราไปดูนะครับจุดหาที่ลงหน้าดินก่อนนะครับว่าเราจะลงได้หรือเปล่านะเพราะว่าด้านข้างมันโล่งหมดเลยนะครับฝั่งนู้นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นสวนเขานะครับ หาดูฝั่งนี้แล้วกันนะครับ จุดนี้นะครับน่าจะลงได้นะครับแต่ว่ารกนิดนึงนะครับ แต่เราสามารถตัดทางได้นะมีร่มพอดีเลย นะครับ ตกใจหมดเลยเข้าความเข้า ถ้าจะตกก็คือตกจุดนี้แหละครับนะน่าจะได้อยู่นะครับ คนน้ำขึ้นสูงอยู่ เดิมทีผมจะตกฝั่งนู้นนะครับ โอ้ตรงกระต๊อบเขานะครับร่มอย่างดีเลย แต่ว่าเป็นสวนเขานะครับห้ามเข้านะครับก็เลยไม่สามารถที่จะไปได้ นะก็มีจุดนี้แหละครับนะที่จะลงหน้าดินได้นะครับ ยังไงเดี๋ยว ช่วยบ่ายเรามาลองดูนะครับว่าจะ มีตัวหรือเปล่านะครับ เราตกชิงหลิวกันต่อครับ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับท่านผู้ชม โอ้โห มาแล้วครับปลาตัวแรกครับ นะครับ ปลาขาวสร้อยนะครับ นะ ปลาขาวสร้อย ครับควยลามนะครับผมเรียกนะครับ หลุดไปแล้วนะครับ มันกินไม่ลากนะครับมันกิน ทุ่นไม่จมนะครับผมว่าจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับ ติดขึ้นมาเฉยเลย บทจะหมานก็หมานแบบนี้ แต้มแรกมาแล้วนะครับ นี่ หลุดไปเมื่อกี้นะครับ ลงปุ๊บลากเลยนะครับลากเลยนะครับลูกปลาอะไรลากนะครับไปแล้วนะครับผมจะวัดสวนนะครับ ผมจะลองวัดสวนดูนะครับ ลากไปแล้วนะครับทุ่นถอยแล้ว เงียบนะครับเอาลองดูนะครับ เอา โอ้โหเป็นปลาตะเพียนนะครับ หลุดอีกแล้วนะ ว่าแล้วกินเหมือนปลาตะเพียนเลยนะครับเพราะว่าปลาตะเพียนเนี่ย ถ้ามันลงเหยื่อลงถึงพื้นปุ๊บมันจะ วิ่งเลยนะครับลาก เหยื่อวิ่งเลยนะครับ นี่ครับ ปลาตะเพียนไซส์เล็กนะครับเดี๋ยวไซส์นี้ผมจะปล่อยนะครับแต่เบื้องต้นผมจะใส่ไว้ก่อนนะครับเวลากลับผมจะ ถึงจะปล่อยนะครับ ตัวเล็กไม่เอานะครับจะขยายพันธุ์ ทุ่นมีการถอนแล้วนะครับ ถอนแล้วนะครับ มาอีกแล้วแต้มที่3ครับโอ้โหมาไวมากเลยนะครับแต้มที่3ครับ เป็นปลาขาวสร้อยนะครับ ขาวสร้อย หางแดงนะครับ นี่ แต้มที่3มาแล้วนะครับ เหมือนปลา ลากทุ่นเข้าฝั่งแล้วนะครับ แต่ทุ่นไม่จมนะทุ่นนอนนะครับ แต่ปล่อยเลยนะครับ มันฝูงปลาขาวสร้อยเข้านะครับ แต่ว่ามันกินเหมือนปลาตะเพียนนะครับ เพราะว่าเวลาเหยื่อถึงพื้นเนี่ยปลาตะเพียนมันจะลากเลยนะครับ ลากมันไม่ค่อยจมนะครับทุ่นนะมันจะลากทุ่นเนี่ยนอนกับพื้นแล้วก็วิ่งไปเลยนะครับ ผมจะลองดูนะครับ เอาได้จริงๆนะครับ เป็นปลาตะเพียนจริงๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ย คิดเหมือนอาการ หลุดไปแล้วนะครับ แต่ว่าหลุดไปหามดนะครับ นี่ครับเป็นปลาตะเพียนนะครับมดกัดเลยนะครับแป๊บเดียวเอง ตอนนี้ก็เงียบไปแล้วนะครับ พอดี ผมอยากสอบถามนะครับนะครับท่านใดที่อยู่ปราจีนบุรีนะครับ นะ แถวไหนนะครับมีพันปลานะครับ พันปลานะครับ ที่เขาขายพันปลานะครับ นะเป็นปลาตะเพียนปลายี่สกปลานิลอะไรพวกนี้แหละนะครับ นะช่วยแนะนำผมหน่อยนะครับช่วยคอมเมนต์แนะนำผมหน่อยนะครับ คือผมจะ ซื้อมาปล่อยนะครับคลองนี่แหละนะครับแถวหอ นะครับอยากปล่อยบ้างว่าตกมากินเยอะแล้วนะครับอยากปล่อยคืนสู่ธรรมชาติบ้างนะครับ ยังไงก็ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับ ช่วยคอมเมนต์ผมหน่อยนะครับ อยู่โซนไหนโซนไหนของจังหวัดนะครับหรืออยู่ อำเภอไหนนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ ส่วนชิงหลิวก็มีประมาณนี้นะครับ ไป ติดตามกันนะครับในคลิปต่อไปนะครับ นะ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เงียบไปแล้วนะครับชิงหลิว ก็ว่าจะกลับห้องนะครับไปเอา เบ็ดมาตกหน้าดินนะครับ ลองเล่นหน้าดินนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ลองเล่นน้ำลึกดูนะครับ สักประมาณบ่ายสองจะออกมานะครับ แต่จะมาตกจริงหรือเปล่านั้น ก็ ไม่รู้นะครับว่าจะออกมาจริงหรือเปล่า <laughs> นะครับ หรืออาจจะเป็นคลิปหน้านะครับอาจจะเป็นคลิป หน้านะครับที่จะมาตกหน้าดินนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้าๆทุกคนนะครับที่กดติดตามนะครับให้กำลังใจผมนะครับ เพื่อให้ผมนั้นมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ผม S-Fishing นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ กำลังจะเก็บเบ็ดกลับนะครับ ใหญ่มากครับ กินไม่รู้เรื่องนะครับกำลังจะ เก็บเบ็ดนะครับยกขึ้น นะครับติดต้นไหนไม่รู้นะครับ ใหญ่มากนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย